ไม่เคยดูการ์ตูนแล้วมาดูอันเนี้ยคำว่าปราสาทมันต้องเป็นแบบปราสาทเข้าใจคำว่าปราสาทปะ
น่าจะแบบไปสุดได้กว่านี้ทั้งแบบพวกฉากปราสาท
มันคิดว่ามันจะอลังการกว่านี้
มันยังไม่สุดขนาดนั้น
คิดว่าอลังได้มากกว่านี้ครับ
ปราสาทเก่ามากนะหมายถึงแบบ <laughs> เล็กมากแล้วก็เก่ามาก
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะสวัสดีช่อง OKAYD ปิ๊ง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 ตะเดแล้วก็อยู่ในการคิดว่าไงนะครับทุกคนปิ๊งปิ๊งวันนี้เราจะมารีวิวหนังแอเรียลกันนะครับ The Little Mermaid
I wanna be where the people are.
ถ้าเกิดว่าใครที่ยังอยากจะหลบ spoil ก็หลบไปก่อนยังไม่ต้องดูก็ได้นะทุกคนระวัง spoil เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลย
ชื่อแทนนะคะ
สวัสดีค่ะวิวค่ะ
มีหยกค่ะเย้
จูนครับ
ผมมินครับ
ทั้งหมดนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนบุคคลที่ทีมงานแต่ละคนได้เจอมาเท่านั้น ไม่ได้ชี้นำว่าถูกหรือผิดแต่อย่างใด เนื้อเรื่องระหว่างแอนิเมชันกับ live action
ถ้าเกิดไม่เคยดูการ์ตูนมาก่อนแล้วดูแบบ live action นะก็เนื้อเรื่องมันก็ smooth ดีนะ ไม่ได้แบบติดอะไร
ชอบตอนที่แบบนกมันแบบว่าขโมยหมวก แล้วก็ไปโยนที่เรือแล้วเขาก็แบบไปพายเรือกัน
พระนางดูแผนที่ด้วยกัน เหมือนพอมันเสริมเข้ามาแล้วมันทำให้มันดู make sense ขึ้น
เราอะไปดูแบบปล่อยจอยมาก ปล่อยจอยที่แบบ ไหลไปกับทะเล ไหลไปกับทะเล ชอบที่พ่วงกับเขาเอาซีนเปิดมาเป็นซีนทะเลเป็นการเหมือนให้เกียรติต้นฉบับในส่วนของผู้ประพันธ์ตรงนั้นที่แบบต้นฉบับทุกคนก่อน Disney อะแบบ ของ live action อะมันจะเปิดด้วยเรื่องครอบครัวมากกว่าความรัก
แต่ขณะที่ตัวแอนิเมชันอะมันพูดถึงเรื่องเสียงของแอเรียลของ live action อะมันได้ involve กับเรื่องครอบครัวมากขึ้น
เนื้อเรื่องที่ชอบครับผมชอบช็อตที่สกัตโตบินเข้ามานะฮะ แล้วก็คุยกับเซบาสเตียนนะฮะว่า เฮ้ย เจ้าชายจะแต่งงานแล้ววะ
The chatter all over the palace is that your Prince Eric is gonna propose to somebody nobody knows.
ชอบช็อตนี้ที่สุด
อาจจะเป็นเพราะเราเพิ่งดูการ์ตูนมาด้วยมั้งแล้วแบบผิดหวังนิดนึงเพราะว่ามันเหมือนกันเลยอะแบบเหมือนแทบหมดเลยเลยแบบเฉย
ตัวละครที่ชอบ
ๆชอบเออร์ซูล่านะ
เออร์ซูล่า
ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะชอบเลยอะแต่ว่าพอออกมาแล้วอะ CG มันอลังการมากเลยตัวเออร์ซูล่ามันสวยแล้วมันก็แบบไม่ใช่ตอนเวอร์ชันคนนะตอนเป็นปลาหมึกอะเท่มากเลยอะแบบแสงสีอะไรอย่างเงี้ยเออชอบเออร์ซูล่าตลกด้วย
Unfortunate souls in pain, in need.
ชอบเซบาสเตียนค่ะตลกดี
เซบาสเตียนรู้สึกว่าเออถ้าไม่มีเซบาสเตียนอ่ะมันอ่อมนิดนึง
ชอบเจ้าชาย หมายถึงแบบถ้าเกิดเทียบเป็น rank อันดับเจ้าชายจะอันดับหนึ่งเพราะว่ารูปที่หลุดออกมา เป็นเหมือนแบบเจ้าชายนอนอยู่ที่ชายหาดใช่ปะแล้วมันเหมือนคนเมาอะแล้วพอแบบมาดูจริง ๆ แล้วคือหน้าเจ้าชายรู้สึกแบบทรงผมก็ส่งหน้าก็ส่ง เสียงก็ส่งดีกว่าที่ expect ไว้มากๆ ก็เลยรู้สึกว่าชอบเขาที่สุด
ตัวละครที่ชอบที่สุดคือตัวสกาโตจริงๆเราชอบฟาวเดอร์มากในการ์ตูนนะแต่ว่าตัวนี้มันเหมือนแบบอดกินข้าวอะทุกคนน่าจะเข้าใจฟาวเดอร์ที่เป็น original ปุ๊บ แล้วก็ฟาวเดอร์ที่เป็น live action
ผมชอบไททัน <laughs> ไม่มีอะไรลุงน่ารักดีครับ
เพลงที่อยู่ในเรื่อง
ทุกคนร้องได้ดีมากแบบทั้งคนพากย์แล้วก็ตัวนักแสดงจริง ๆ ด้วย มันมีบรรยากาศของภาพดูเป็นจริงขึ้นจากในการ์ตูนทำให้เรารู้สึกเออเชื่อ อย่างแบบเพลงแรกที่นางเอกเปิดตัวมาเลยว่าเอออยากขึ้นไปอะไรเงี้ย
When's it my turn? Wouldn't I love, love to explore that shore above?
ก็รู้สึกว่าเออนางเอกก็อยากที่จะเป็นมนุษย์จริง ๆ ด้วย
เสียงฮาร์รี่คือเพราะมากแบบ ชอบท่อนวาเนซ่าที่แบบว่า
เพลงสนุกดีนะ คือดูการ์ตูนแบบตั้งแต่เด็กแล้วก็แบบไม่ได้ดูซ้ำอะไรเงี้ย
เสียงคนเล่นเป็นแอเรียลดีเสียงดีเลย
ไม่เคยฟังเพลงเวอร์ชันเต็มมาก่อน รู้แค่แบบ Under the Sea Under the Sea จบมีแค่นั้น มัน impact กว่าที่คิดอะเพลงอันนี้ก็ดี เพลงอันนี้ก็ดี เพลงนี้ก็ดี ก็เลยรู้สึกว่าเออเพลงนี้เรื่องดี
Production Design
น่าจะแบบไปสุดได้กว่านี้ทั้งแบบพวกฉากปราสาท
มันคิดว่ามันจะอลังการกว่านี้
มันยังไม่สุดขนาดนั้น
คิดว่าอลังได้มากกว่านี้ครับ
ปราสาทเก่ามากนะหมายถึงว่า <laughs> เล็กมากแล้วก็เก่ามาก ไม่เคยดูการ์ตูนแล้วมาดูอันเนี้ยคำว่าปราสาทมันต้องเป็นแบบปราสาทเข้าใจคำว่าปราสาทปะมันก็เลยแบบเจ้าชายอยู่ในปราสาทแค่นี้หรอ แต่ฉากตลาดสวยมาก ชอบฉากตลาดมากโทนหลอนน่ารักมาก
ปราสาทของแอเรียลเองตรงใต้ทะเลอะไรเงี้ยคิดว่ามันไม่อลังการเท่าที่แบบคิดว่าจะได้เห็นอะ
การ์ตูนมันมีแบบเป็นปราสาทใหญ่ๆใช่ป่ะใต้น้ำแต่อันเนี้ยมันแบบมันเหมือนเป็นแค่โขดหินอะก็เลยแบบงงๆว่าทำไมเขาไม่ทำเป็นปราสาทแบบใหญ่ๆไปแบบในการ์ตูนอะไรเงี้ย
ถ้าคิดในมุมมองของตัว PD แล้วก็ตัว Director เขาอาจจะอยากให้มันเป็นแบบสมจริงแบบอารมณ์แบบว่าถ้าทุกคนคิดว่าเรื่องเนี้ยมันมีแบบ mermaid อยู่จริงๆ บนโลกใบนี้เป็นปราสาทแบบโขดหินแบบนี้นี้นี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ส่วนตัวก็อยากให้มันแบบวิงวังวังเวงแบบแฟนตาซีแบบโลดโผนโลดโผนโลดโผน
CG
พูดแบบตามตรงเลยนะ ที่คนบอกว่ามีส่วนลอยอะเราอะดันไม่ได้สังเกตอะไม่รู้ว่าตรงไหนที่ลอยอะนึกไม่ออกอะ
ผมก็คิดว่ามันก็ค่อนข้างโอเค เพราะไม่ได้แบบไปจับผิดสังเกตอะไรขนาดนั้น
มันมีฉากที่ไอแอเรียลมันนั่งอยู่บนหลังเต่าใช่ปะแล้วก็เต้นเต้นเต้นใช่ปะ แล้วไปดูแบบเบื้องหลังมา คือมันเป็นคนอะขดอยู่อย่างเงี้ย ก็แอเรียลนั่งอยู่ข้างบนอะแล้วเขาก็ทำ CG ไอ้คนขดเงี้ยเป็นเต่าอะ
The cop play the harp, the bass play the bass, and they sounded sharp. The bass play the
มหัศจรรย์สุดยอดเยี่ยม
CG ดีนะแบบเนียนอ่ะมันไม่มีตรงไหนที่เรารู้สึกว่าโป๊ะหรือว่าลอย แต่ว่าของบางอย่างอ่ะมันจริงมากน่ากลัว
เพลง Under the Sea เงี้ยที่มันมี
ปลาเยอะๆอะแบบสวยดี
มีปะการังมีแบบสัตว์น้ำต่างๆ เพลงดูแบบมีสีสันขึ้น
ซีนที่ชอบให้กี่คะแนน
อันนี้ก็จะ spoil หนึ่งคือนกอ่ะบินเข้ามาในห้องแอเรียลได้ข่าวการแต่งงานอ่ะคือชอบเพลงตรงนั้นด้วยรู้สึกว่าตรงนั้นอ่ะคือมันสนุกมากภาพรวมให้ 7 คะแนนค่ะ
Hey, wake up, wake up, wake up!
What?
Hey, have you not heard that scuttlebutt?
You're bad.
No, the gossip.
ชอบตอนเออร์ซูล่าร้องเพลงนะ สวยดีแบบแสงสีอลังการ ให้เลย 8 คะแนนสิ่งที่ชอบ
I fortunately know a little magic. It's a talent that I always have possessed.
ภาพรวมให้ 6.5 ละกัน แบบผิดหวังหลายฉากอะฉากโขดหินอะ inner เขาตรงนั้นผิดหวังนิดนึง เพราะว่าฉากที่แบบร้องเพลงตรงโขดหินใช่ป่ะแล้วแบบจะมีน้ำสาดมาข้างหลังอะอันนั้นแบบในการ์ตูนมันสวยอะก็เลยคาดหวังแต่มันกลายเป็นแบบเขาใช้ inner อีกแบบหนึ่งอะ
Watch and you'll see. Someday I'll be part of your
เราชอบซีนที่เซบาสเตียนกับสกัตเติลร้องตอนที่พระนางล่องเรือเล่นน้ำกันอะเราชอบตอนนั้น รู้สึกว่ามันดูโรแมนติก ภาพรวมให้ 7 คะแนนค่ะ
Sha la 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 la, my oh my, look like the boy too shy, ain't gonna kiss the girl. Sha la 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 la, ain't that.
ถ้าอันดับหนึ่งก็ตลาดตลาดแน่ๆ น่ารักเต้นน่ารักฉากสวย เพลงน่ารัก ไม่เคยดูการ์ตูนมาก่อน ก็ให้ประมาณ 6.5 ฉากจบมันไม่ได้ Impact ขนาดนั้นนะ
ซีนที่รู้สึกว่าขลังมากๆอ่ะไม่มีอยู่ในแอนิเมชันแต่มันคือซีนที่เขากำลังแบบแต่งตัว แล้วก็เตรียมที่จะหันไปเจอเจ้าชายสุดรูปงาม แล้วก็แบบอ่ะลืมไปว่ากูเป็นใบ้อีกอันหนึ่งที่ชอบคือเออร์ซูล่าปรุงยาแบบจุกจุกจิกจิกจิกจักจุกจุกจุกรู้สึกว่ามันขลังกว่าในการ์ตูนในความรู้สึกเรานะ อยากให้ลองไปดูกันก่อน ยังไม่ต้องดูคะแนนเราก็ได้แต่เราแค่7
It's what I do.
ผมชอบซีนนั่งรถม้าแล้วกันครับ ดูน่ารักดีครับ ภาพรวมให้ 6.5 แล้วกันครับ ก็มีบางฉากที่แบบ original ทำไว้ดีฮะ แต่ถือว่าก็โอเคครับสำหรับผม
And gumption.
ทุกคนคะยังไงก็อย่าลืมไปดูแอเรียลกันด้วยนะ ยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ข้างล่างนี้นะ ถ้าเกิดว่าพวกเราพูดอะไรผิดไปก็ขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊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 งให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย เดินไม่ได้ค่ะเจ็บ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ